ก็ We Are Here นะครับเป็นภาพยนตร์แนวไซไฟระทึกขวัญครับผมซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอีฟนะครับเด็กหญิงที่ พ่อแม่ถูกฆาตกรรมในวัยเด็กนะครับและ พอผ่านเวลาไปหลายสิบปีเนี่ยอีฟในวัยโตต้องกลับมาที่บ้านหลังนี้นะครับเพื่อสืบหาความจริงและหาสาเหตุว่าใครคือฆาตกรในคืนนั้นนะครับซึ่งอีฟในวัยเด็กครับก็จะรับบทโดยน้องมากิครับผม ส่วนอีฟในวัยโตแล้วก็คือจะรับบทโดยเอสเธอร์นะครับ ครับผมเรื่องย่อก็จะประมาณนี้ครับผม
การถ่ายทำเป็นไงบ้างครับวันนี้แบบว่าการถ่ายทำ
ยังไม่ได้เลย
อยู่ในช่วงของการเตรียมงานนะครับ
เตรียมงาน
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ซึ่งต้องใช้เวลาเตรียมงานพอสมควร เพราะว่ามันมี detail ของเรื่อง เราจะต้องทำไซไฟให้เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องประชุมกันหลายฝ่ายเยอะนิดนึงเราจะได้ภาพที่มันแบบแปลกตาให้กับคนดูอะครับ
การคัดสรรแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเราก็ทำการบ้านกันเยอะเราอยากได้คนที่เหมาะสมกับบทเราอยากได้คนที่มีความสามารถนะครับซึ่งเราก็มองเนี่ยครับพี่ๆทุกคน น้องๆทุกคนที่เข้ามาร่วมแสดงเรื่องนี้ครับ เพราะว่าแต่ละบทเนี่ยค่อนข้างยากทีเดียวต้องทั้งแสดงอารมณ์ต้องมีเรื่องของแบบการที่เล่นลึกมากเพราะว่า มันมีความขัดแย้งระหว่างความเป็นไซไฟกับความเป็นไสยศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกันกับเรื่องนี้ครับ
พอเป็นไซไฟมันต้องใช้แบบ CG เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
มีส่วนผสมด้วยครับครับผม
อย่างนี้การถ่ายทำมันจะยากหรือว่าง่ายขึ้นกว่าเดิมไหมคะเพราะว่าต้องใช้ CG ด้วย
มันจะยากขึ้นครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทำการบ้านดีทุกอย่างก็ กำลังมันจะไปได้พอดีครับ
อย่างความพร้อมตอนนี้เตรียมใกล้จะเปิด
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้ประมาณ 80% แล้วครับถ้าเกิดเปิดอีกประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครับจะเปิดกล้องแล้วครับ
นักแสดง
ถามเดี๋ยวถามพี่นักแสดงบ้างเนาะ
ครับ
ตัวเอเธอร์ก็ได้ตัวเอเธอร์ตัวพี่หญิงตัวพี่ทีมเป็นไงบ้าง
เอเธอร์ก่อนเลยครับ
เอเธอร์ก่อน
เชิญเอเธอร์เลยครับ
ค่ะ ค่ะก็ได้ลองอ่านบทค่ะก็เป็นอะไรที่
เขินอะไรอ่ะ
ที่แปลกใหม่ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะ
การเป็นไงการทำการบ้านของเรา
ก็มันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่แล้วก็ เรื่องราวน่าสนใจมากๆเราได้เจอพี่ๆนักแสดงหลายๆท่านที่เรายังไม่เคยร่วมงานค่ะ
มันเขาเรียกนะมันเราต้องเล่นกับ CG เล่นกับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คิดว่ามีค่ะที่คุยกับพี่ผู้กำกับค่ะก็จะมีความแบบน่าสนใจเราไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนค่ะ
แล้วพี่ๆนักแสดงเราได้เจอได้อะไรกันแล้ว ใครดีใครดีก่อน
พี่หญิงก่อนเลยครับเชิญพี่หญิงครับพี่
เอาแม่มาแม่
ครับเชิญพี่หญิงครับ
ยังไงแม่เรื่องนี้
ก็หญิงว่ามันเป็น แนวใหม่ที่แบบหญิงไม่ค่อยเห็นหนังไทยได้ทำค่ะแล้วก็มีความท้าทายเพราะว่าเราเล่นกับความเชื่อในสิ่งที่คนไทยมีความเชื่ออยู่แล้วในเรื่องของความเชื่อเรื่อง พระเจ้าผีสางต่างๆมาบวกกับความเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นก็ น่าสนใจสำหรับ
เรามัน ต้องทำการบ้านหนักไหมคะ
ก็หนักค่ะ เพราะว่าของหญิงเองมันด้วยความที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันคือขาวมันคือฝั่งขวากับซ้ายมาเจอกันอะสิ่งความเชื่อในเรื่องของแบบภูตผีปีศาจกับความเชื่อในสิ่งที่มันอยู่ในแลบมันเป็นสองสิ่งที่แบบมันจะมา combine ด้วยกันได้ยังไงอะไรเงี้ยอันนี้มันว่าเป็นความท้าทายของเรื่องนี้ ก็ยากค่ะ
คิดว่าน่าจะสนุกแฟนไทยน่าจะชอบ
โอ้โหก็ หญิงว่ามันก็เป็นความท้าทายนะหญิงว่าเราไม่ค่อยได้เห็นภาพยนตร์แนวนี้ในลักษณะของหนังไทยอะไรเงี้ยค่ะก็มีความท้าทายแล้วก็challenge สูงเลยแหละ ก็เดี๋ยวฝากติดตามแล้วกันค่ะ
challenge เราด้วย
ทั้งเราด้วยทั้งตัวภาพยนตร์เองด้วยอะไรเงี้ยค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่พีชกันนะพี่พีช
เชิญพี่พีครับ
ครับผม
เรื่องนี้เรา ทุ่มเต็มที่ด้วยนะ
เป็นไซไฟครับ จริง ๆ แล้วผมสนับสนุนหนังไทย แล้วก็สนับสนุนผู้กำกับ ใหม่ แล้วก็ทีมงานใหม่ ๆ อยู่แล้ว แล้วก็เรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องของนักเดินทางข้ามเวลา หรือว่าเรียกว่า time traveler ซึ่งเราก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้ร่วมโปรเจกต์แล้วก็ประกอบกับ cast ทุกคนก็เป็นคนที่ถูกเลือกขึ้นมาแล้ว รู้สึกว่า ในเรื่องการทำงานเนี่ยทีมงานน่าจะแข็งมากนะฮะก็เดี๋ยวเรื่องก็อ่านแล้วสนุกมาก ๆ ด้วย ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกคน แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
พี่เอกพี่ชินนะคะ
ครับ พี่เอกพี่เอกก่อนเลยพี่
เอาไปคู่เลยก็ได้
ของผมจริงๆแล้วเคยร่วมงานกับพี่ช่อยอยู่แล้วนะครับในภาพยนตร์เรื่องแช่ง แล้วตอนนั้นก็คือเหมือนพี่เขาชอบ เอาบทไม่ได้บทง่ายๆ ให้ผมอะฮะคือ ต้องเหนื่อย แล้วก็ต้องลึกแล้วก็ต้องยากนะฮะเขาถึงเรียกใช้ผมนะฮะแล้วก็จริง ๆ เรื่องนี้ผมว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่อง ไซไฟเรื่องไสยศาสตร์แต่มันมีเรื่อง ความรู้สึกของคนที่มันเกิด conflict บางสิ่งบางอย่าง แล้วผมว่า มันเป็นการผสมระหว่างสิ่งที่มันเหนือมนุษย์ กับความเป็นมนุษย์จริง ๆ เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า มันได้หลายหลายรูปแบบแล้วก็หลายรสชาติครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าน่า จะแปลกใหม่ แล้วก็น่าจะ สนุกครับ น่าจะสนุกนี่จริง ๆ แล้วตื่นเต้นมาก เพราะว่า จริง ๆ บทไม่ได้ง่ายครับ ก็ เครียดอยู่นิดนึงฮะ แต่ ก็จะพยายามทำเต็มที่ครับ พยายามทำเต็มที่ครับ
น้องพูดหมดแล้ว
อ๋อพูดหมดแล้วนะพี่ อ๋อครับครับ
พี่เอกแล้วใช่ไหม
ครับผม
โอเค
เชิญคุณหวานครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ของหวานนะคะ ก็จะรับบทเป็นแหวนค่ะ ก็จะเป็นเหมือน ตัวแทนของทางความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ ทางโลกอนาคตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบทำการบ้านหนักกำลังหาความพอดีระหว่างแบบความเชื่อทางอนาคตที่ในแลบกับปัจจุบันว่าจะแบบเชื่อมกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรื่องนี้ก็รับรองว่าน่าจะสนุกมากๆค่ะ แค่แบบเราอ่านแบบเรื่องย่อก็สนุกมากแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
Yes.
You speak English?
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> I just want to say that it's an honor to have this be my first project here. It's my first time in Thailand. It's a beautiful culture. I absolutely love it here. I must come back here for sure. I wish I could stay longer. <laughs> I really do want to come back, and I think that's going to be a possibility. I play the role of Jack, and I really look forward to bringing it to life. ขอบคุณครับ
ทิ้งท้ายฝากนิดนึงเนาะ
อ่า
กำหนดการหรือว่าแผน
ครับ คือโปรเจกต์ We Are Here เนี่ยนะครับเราเป็นการร่วมทุนกับทางฝั่งของอเมริกาด้วยบริษัทลงทุนจากอเมริกาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวนอกจากจะฉายที่เมืองไทยแล้วเนี่ยเราจะมีการไปฉายที่สหรัฐอเมริกานะครับในช่วงต้นปีหน้า นะครับแล้วก็มาฉายที่เมืองไทยด้วยนะครับยังไงก็ฝากทุกคนติดตามเรื่อง We Are Here นะครับพวกเราตั้งใจทำงานเราอยากทำหนังสนุก และมีความแปลกใหม่ให้กับทุกคนจริง ๆ นี่คือความตั้งใจของพวกเรา แล้วก็บริษัททองคำฟิล์มนะครับที่ตั้งใจทำเรื่อง We Are Here จริง ๆ ขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ